สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube วิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพท FC ทุกท่านที่ชื่นชอบผ้าไหมสุรินทร์แล้วเดินทางมาไม่ได้ ดูคลิปนี้แล้วสนใจทักมาได้เลยค่ะ เป็นเบอร์หนึ่งค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์ ย้อมสีเคมีค่ะ เป็นสีน้ำเงินแล้วก็เป็นทอเป็นรูปนกยูงคู่ค่ะ เป็นทอ3ตะกอค่ะ อยู่ที่ว่าความชอบของใครนะคะบอกว่าผ้าไหมผืนไหนผืนไหนที่น้องแพทโพสต์เนี่ยรอเจ้าของทั้งประเทศไทยนะคะ เพราะว่าคนเรามีความชอบไม่เหมือนกันเนาะก็น้องแพทไม่สามารถที่จะนำมาสวมใส่หรือว่าใส่ในหุ่นให้ชม เนื่องจากว่าไม่ใช่แม่ค้าจริงๆ อำนวยความสะดวกโดยการโพสต์ให้ชมกว้างๆให้เห็นเนื้อผ้า แล้วท่านก็นำไปสวมใส่ไปตัดเย็บสำหรับเป็นผ้าถุงสำเร็จหรือว่าไปเย็บริมแล้วก็นำไปใส่ได้เลย จะไม่มีการอาบน้ำยาอะไรทั้งสิ้นลงมาจากหน้ากี่จำหน่ายแบบไหนแบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็มีเจือยที่สวยงามสำหรับนะคะ ราคาในคลิปนี้เท่ากันหมดค่ะ เดี๋ยวจะบอกราคาท้ายคลิปค่ะ นี่ค่ะ ชม เนื้อผ้าของผ้าไหมสำหรับเบอร์1นี้เลยค่ะ ชมเบอร์2สำหรับคลิปนี้เลยค่ะ เป็นผ้าไหมมัดหมี่สีเขียวแบบสะท้อนแสงลายนกยูงคู่ค่ะ ชมเนื้อผ้ากันเลยค่ะ เพราะว่าความชอบไม่เหมือนกัน คนเรามีความชอบแต่ละสีไม่เหมือนกัน ถูกชะตาไม่เหมือนกันค่ะ ให้ชมเลยค่ะ เจือยเขาก็จะเป็นสีออกแบบน้ำเงินนะคะ เจือยเนี่ยก็คือเป็นการทอเพื่อที่จะให้ตัดผ้าไหมได้ไม่รุ่ยนะคะ เป็นลายนกยูงคู่สวยงามไหมคะ ทอ3ตะกอ ราคาเท่ากันสำหรับคลิปนี้เลยค่ะ แล้วแต่ว่าท่านชอบสีไหนนี้2สีไปแล้ว เดี๋ยวจะให้ชมอีกสีหนึ่งว่าท่านพอใจสีไหนแล้วก็เลือกเอาราคาเบาๆนี้จะส่งถึงบ้านท่านเลยค่ะ น้องแพทให้ชมเพลินๆแล้วก็มี ความสวยงามของผ้าไหมในสีแต่ละสีเนี่ย เรื่องของความชอบนี้ไม่เหมือนกัน ชม เนื้อผ้าไหมนะคะ ด้านในของการทอ3ตะกอเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ สีจะซีดกว่า มาชมผืนที่3กันเลยค่ะ เป็นผ้าไหมมัดหมี่ทอ3ตะกอ เป็นย้อมสีเคมีเหมือนกัน เป็นลายนกยูงคู่ แต่ว่าสีนี้จะออกเป็นแบบว่าไม่เชิงชมพูนะคะ ไม่เชิงสีแดง บอกได้เลยว่า มันออกเป็นเชิงกะปิเนาะ ชมกันเลยค่ะ ถ้าชอบผืนนี้ราคาเบาๆเหมือนกันหมดเลยสำหรับเบอร์1เบอร์2นี้ และก็เบอร์3นี้ ถ้าชอบทักแชทมาเลยค่ะ เดี๋ยวจะบอกนะคะว่าราคาเท่าไหร่ ราคาสำหรับคลิปนี้เบอร์1เบอร์2เบอร์3ค่ะ ราคา 2,200 บาท แต่ว่าจากประสบการณ์ในการส่งสินค้ามาทั้งประเทศไทยนะคะ 1ผืนเนี่ยขอคิดเป็นเลขกลมๆ เลขสวยๆนะคะ 39 บาทเป็น 2,239 บาทค่ะ สนใจติดต่อมาได้ค่ะ 2,239 บาท เบอร์โทรค่ะ จดเลยค่ะสำหรับท่านที่ยังไม่เคยโทรมาค่ะ 0812571709 0812571709 ไกด์แพทรอสายอยู่ค่ะ เพราะว่ามีการโทรมาจากทั้งประเทศไทยที่รับชมในช่องนี้ค่ะ รอสายอยู่นะคะ